เที่ยงวันนี้ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดชัยนาท โดยมีนายนที มนตรีวัฒน์ ผู้ว่าชัยนาท นายอนุชานาคาศัย สสจังหวัดชัยนาท เขตหนึ่ง และหน่วยงานต่างๆ ให้การต้อนรับ นายเดช เล็กวิชัย รองอธิบดีกรมชลประทาน บรรยายสรุปสถานการณ์น้ำ พร้อมตอบข้อซักถาม เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองนายกกันเลยครับ
ปัญหาสำคัญที่สุดเรื่องระบบการสั่งการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างที่ผมได้ ได้ให้นโยบายไปว่าการขออนุญาตในการจัดการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเนื่องจากกรมชล นะครับ แล้วก็ส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่เนี่ย นะครับ มันอาจจะไม่ เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการน้ำนะครับ การสั่งการต่างๆ เพราะการระบายน้ำในปริมาณที่มันเกินจำนวนที่ระเบียบที่กนช.ก็ดีหรือสนช.กำหนดก็ดีว่าต้องขออนุญาตส่วนกลางเนี่ย บางครั้งมันใช้เวลานานเกินไป อย่างกรณีบริหารจัดการน้ำที่มันเกินนะครับ อัตราการไหลอ่ะเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยมันต้องขออนุญาตส่วนกลางคือสนช.และถ้าเกิน สองพัน เนี่ยต้องขออนุญาตส่วนกลางที่เป็นกนช.ซึ่งนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลต้องอนุญาต ใช้เวลาอย่างสามวันนะครับในการอนุญาตขออนุญาต แล้วก็ในการประชาสัมพันธ์อีกสามวัน ซึ่งก็หกวัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ มันไม่ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าน้ำมันมาเวลามันมาเนี่ยฝนตกหนักเนี่ย บางครั้งกรมอุตุนิยมวิทยายังพยากรณ์ผิดเลยครับมันแก้ปัญหาไม่ทันต่อสถานการณ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวผมจะกลับไปหารือท่านรัฐมนตรีเพื่อแก้ระเบียบตรงนี้นะครับ แต่การแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจำเป็นที่จะต้องมีการทบทวนกันใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่า ในแต่ละปีหน้าน้ำหลากก็มาแก้เรื่องเดิมๆท่วมซ้ำซากเดิมๆอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องทำต่อไป เพราะว่าสถานการณ์นะครับความแปรปรวนสภาพภูมิอากาศมันเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่คาดคิดนะครับทั่วโลกเผชิญกันเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่วันนี้ได้สั่งการในหลายเรื่อง เรื่องสำคัญคือ ผมนั่งฮอมากับอธิบดีกรมชลประทาน นั่งฮอมากับท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ ปัญหาที่พบก็คือวัชพืชและสิ่งกีดขวางตามลำธารต่างๆ แหล่งกักเก็บน้ำต่างๆ ผมให้เวลาหนึ่งเดือนเนี่ย หากมีวัชพืชหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำต้องไม่มีคนหมายความว่าจะต้องมีการลงโทษลงทัณฑ์โยกย้ายทันทีภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ วันอาจจะมีการสั่งการและเฝ้าสังเกตนะครับ ก็จะฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง ปีนี้เราเอาอยู่นะครับ เหมือนที่ปีผมเป็นว่าการนะครับ ดังนั้นปัญหาต่างๆก็แก้เฉพาะหน้าก็แก้ไประยะยาวต้องวางแผนกันเช่นเดียวกัน